ถ้าโดนแบน 12 นัดนี่คือโอ้โหมันหนักเลยนะไม่ใช่เรื่องเลยนะครับ สื่ออังกฤษครับชี้ว่าจู๊ดเบลลิงแฮมอาจจะโดนแบน 12 นัดนะครับอาจจะนะโดนแบน 12 นัด เดลิเมลครับรายงานบอกว่าจู๊ดเบลลิงแฮมมีโอกาสโดนลงโทษแบนถึง 12 นัดกรณีใช้ถ้อยคำหยาบคายใส่ผู้ตัดสินขณะที่เบลลิงแฮมออกมาขอโทษเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับเบลลิงแฮมเองถูกใบแดงไล่ออกในเกมกับโอซาซูน่าโดยผู้ตัดสินอย่างมานูเอล่ามอนเตโรในนาทีที่ 39 ครับเขาก็ มีการแจกใบนะจากการฟาวล์แล้วก็ใช้ภาษาหยาบคาย ต้องบอกว่าแต่ด้านเบลลิงแฮมนะครับยืนยันว่าตัวเองเนี่ยกล่าวคำสบถครับว่า fuck off นะครับไม่ใช่การด่าทอผู้ตัดสินด้วยว่า fuck you ซึ่งเรื่องนี้ครับซึ่งผู้จัดการทีมคาร์โล อันเชล็อตติบอกว่าผู้ตัดสินไม่เข้าใจภาษาอังกฤษของเบลลิงแฮมนะครับ ยังต้องรอดูกันว่าเรอัลมาดริดจะอุทธรณ์ใบแดงนี้หรือเปล่านะครับ กฎระเบียบทางด้านวินัยของสมาคมฟุตบอลสเปนระบุว่า ผู้เล่นคนใดที่มีความผิดฐานดูหมิ่นสร้างความไม่พอใจหรือพูดคุยกับผู้ตัดสินหลักผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ 4 ผู้อำนวยการหรือเจ้าหน้าที่กีฬาด้วยถ้อยคำหรือทัศนคติที่ไม่เหมาะสมจะต้องถูกลงโทษด้วยการพักการแข่งขันตั้งแต่ 4-12 นัด หากใช้กฎนี้ครับเบลลิงแฮมเนี่ยจะพลาดเกมลาลิก้ากับจิโรนาเรอัลเบติสแล้วก็ไรโยเบกาโนรวมไปถึงเกมแรกของรอบรองชนะเลิศโคปาเดเรกับเรอัลโซเซดัดด้วยนะครับ และหากบทลงโทษขยายเป็น 12 นัดเบลลิงแฮมเนี่ยจะพลาดเกมที่เหลือส่วนใหญ่ของฤดูกาลนี้ชัดเจน โอ้ก็ถือว่ารอดูครับ เบลลิงแฮมเนี่ยไม่ได้คาดหวังถึงการอยู่ข้างสนามเป็นเวลานานโดยเขียนข้อความว่า พอแล้วกับความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นผมแค่อยากขอโทษอีกครั้งที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมตกอยู่ในสถานการณ์อันยากลำบากเช่นนี้ และขอบคุณแฟนๆสำหรับการสนับสนุนและความเข้าใจเจอกันในวันพุธในบ้าน อันนี้คือสิ่งที่จู๊ดเบลลิงแฮมนะครับได้เปิดใจ โอ้สื่ออังกฤษก็ พาดหัวมาแบบตกใจเลยนะครับ อาจจะโดนแบนถึง 12 นัดนะ4ถึง12 นัดก็ต้องรอดูครับว่า จะมีการยื่นอุทธรณ์จะมีการยื่นคำตัดสินใหม่หรือเปล่านะครับ สำหรับเรอัลมาดริดเนาะก็ถือว่าเบลลิงแฮมก็ยอมรับว่าเขาพูดกับตัวเองเขาไม่ได้บ่นใส่ผู้ตัดสินเขาไม่ได้ดูหมิ่นไม่ได้สบประมาทอะไรทั้งนั้นนะครับ อันเชลอตติเองก็มาปกป้องจูดด้วยว่านักเตะเนี่ยไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรผู้ตัดสินเลย แค่พูดของตัวเองเท่านั้นนะครับไม่ได้มีจุดประสงค์จะไปว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับสำหรับสถานการณ์นี้ฮะ